ไร่อุโมงค์น้ำสวนผึ้งราชบุรี ลานกางเต็นท์ที่มีบ้านพัก พื้นที่ติดริมน้ำ ธรรมชาติดี มีเจ้าของคือลุงไข่คนนี้ มาดกวนชวนให้เราคิดถึง
นี่ไงอุโมงค์น้ำ อุโมงค์น้ำที่เป็นต้นกำเนิดของไร่นี้จะเอากี่อุโมงค์ มาสิ
น้ำใสมาก เป็นน้ำใสธรรมชาติจริงๆ เฮ้ย อย่าจับปลานะเว้ย
ครั้งนี้มาเป็นรอบที่ 3 ยกขบวนกันมาทั้งครอบครัว เรานอนกันที่บ้านเหลืองอัมพันธ์บ้านพักหลังใหญ่ ตลอด 2 วัน 1 คืน คลึกคลื้นร่มรื่นชื่นใจ
นู่นลงไปเลย เล่นน้ำเลย น้ำเย็นดี
เฮ้ยมุมนี้สวยมาก
มุมเนี้ยเหรอ
จริงที่เนี่ยสวยเลย
โอ้
มุมนี้ดีเลยนะ ไม่ต้องเปลี่ยนมุมเลย
ปัจจุบันค่ากางเต็นท์คนละ 200 บาท ไฟฟ้า ห้องน้ำ ร้านค้าอาหารการกินที่นี่มีครบ ใครที่ชอบในความธรรมดาของธรรมชาติ มาพักผ่อนชาร์จแบตเติมพลังที่นี่กัน